ยืนยันนะครับน้ำตรงนี้เป็นน้ำที่ดูด มาจากที่มาทิ้งเมื่อวานนี้นะครับเป็นน้ำที่ดูดมาจากซอยหนึ่งเพชรงามเนื่องจากมีการท่วมขังของน้ำอยู่หลายวันหลายสัปดาห์แล้วนะครับก็เป็นการบรรเทาตามคำร้องเรียนของพี่น้องในหมู่บ้านเพชรงามนะครับ แต่ว่า ความผิดพลาดก็คือเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยแหละ ที่นำน้ำมาทิ้งท้ายซอย เมฆฟ้าโดยโดยที่ เอาสะดวกเอาง่ายมากเกินไปนะครับในไม่ทิ้งในจุดที่ควรที่จะทิ้ง นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่สารเคมีหรือ อะไรที่เป็นพิษต่อสภาพแวดล้อมในพื้นที่นี้แน่นอนนะครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่ที่เราดูดน้ำมานะครับคือซอยหนึ่งหมู่บ้านเพชรงามนะครับเดี๋ยวสักครู่จะพาไปดูไปไปเก็บภาพตรงบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับเราได้นำ รถแบ็คโฮนะครับจากเทศบาลตำบลบางปูมาแก้ไขส่วนที่เราได้ดำเนินการหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเราได้ทำผิดพลาดไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เรียนว่าน้ำเมื่อวานนี้เป็นน้ำแบบนี้นะครับน้ำที่อยู่บริเวณนี้
ซอยหนึ่ง
จากซอยหนึ่งเพชรงามนะครับและน้ำที่อยู่ในท่อรวมถึงเศษดินเศษโคลนอะไรต่างๆที่อยู่ในท่อนะครับที่มีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับประมาทเลินเล่อนะครับรู้เท่าไม่ถึงการเอาไปทิ้งบริเวณท้ายซอย เมฆฟ้านะครับก็ ก็ก็เรียนชี้แจงว่าน้ำที่เอาไปไม่ใช่น้ำเคมีหรือน้ำจากสิ่งปฏิกูลอื่นใดนะครับเป็นน้ำบริเวณนี้แหละครับ นะครับต้องต้องขออภัยพี่น้อง หมู่บ้านเมฆฟ้าด้วยนะครับที่ ที่เมื่อวานนี้ได้เจ้าหน้าที่เราได้ทำผิดพลาดไปนะครับวันนี้ได้มาแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ ครับจากคลิปข่าวที่ออกไปเมื่อวานนี้นะครับในโลกโซเชียลต่างๆมันสร้างความไม่พอใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงและพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูนะครับก็ต้องวันนี้ขออนุญาตเป็นการทำความเข้าใจนะครับเป็นตัวแทนเทศบาลตำบลบางปูนะครับทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เราทำนะครับและน้ำต่างๆที่ไปเนี่ยก็คือน้ำเหล่านี้แหละครับแล้วก็วันนี้เราได้มีการแก้ไขแล้วนะครับแก้ไขในสิ่งที่ทำไปแล้วนะครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องนะครับที่ไม่สบายใจนะครับกับการดำเนินงานของเทศบาลตำบลบางปูนะครับก็ต้องขอโทษและกราบขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ